ป๊าดพี่น้อง
คนว่าแม่
คอยนึกว่าสุดซ้อคอยนึกว่าสุดซ้อบัดได้แท้สุดพี่วิทย์กับสุดพี่แจ็คกี้ <laughs> โอ้
เอามันก็ตรงเลยฉันเจ้าผู้น้อยเนาะ
ใส่อ้ายเบิ่งแน่นี่
ก็บ่ได้ไงคือไม่อาบเนาะ
งามงามนี่
เอาอันแล้วใส่แล้วเราก็ใส่คือคือเราทีนี่
งามแห้ง
คือหยัง
ป้าสุดแจ็คกี้
โอ้ย ว่าหันเจ้าบ่ได้ยินเพิ่นบอกใช่ปะ
<laughs>
ว่าไง
อันนั้นชุดพี่วิทย์สีส้มชุดพี่แจ็คกี้สีเหลือง
ที่เราบอก ไอ้ตั้ม เราบอกว่า
ชุดพี่อาร์ตสีแดง
บอกว่าไงเก็บเกียรติหาเมียเฮียน
พี่อาร์ตใส่ไปนี่ คืองามแท้
เจ้าเสียจังไหน
ป๊าด
อาการท่าทางเอา
กับปกติ
ไอ้แจ็คเจะได้มาแต่ใส่คือคักแท้
ดีใจบ่
ฉันก็มี
ซื้อตัวแน่น
ฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะได้อยู่ตรงนี้
กัดลู่อยู่ว่าซื้อนั่นซื้อมาแต่ใส่ฮันเด
โอ้ยมันเป็นผ่ากอบซื่อๆนี่ทั่วไป
บอเพิ่นคือปักได้คักแท้สันดอก
โอ้ปักกับกระจ้างเขาปักอีกต่างหาก
บอกคนละล้าน
บ่
แม่น
แต่ว่า
อืม
ในในความรู้สึกข่อยข่อยว่า
หัง สวยดี
เวลาตัดสุดล่ำขึ้นเวทีไหมใส่ผ้ากอบบางทีมันนั่งขึ้น
แม่น
อืม
ถ้าใส่ของแท้มันบ่ปานใด
ถ้าเป็นผ้าไหมมันตายมันตายไป
<laughs>
ไม่
มันเสียดาย
ถ้า
ไปเศร้าสิผัวเขา
<laughs> คอยมากสีนี่
คันตัดร้านดีๆอ่ะ
พี่น้อง
ต้องเอาของ
แพงกว่าหมู่ผ้าไหมตัวนั้น
บอ
ตรงสี่พัน
มักสีอ่อนๆนี่งามใส่แทก
มันจะมีความ
เออว่าจะไปใส่ทำบุญ
คิ้วว่า อืม
นี่
อ่ะอ่ะอันนี้ใส่แห้กะทิน
เอาก็ใส่ขึ้นชา
เออใส่แห่กฐิน
นี่ใส่แห้กะทินอันนี้ใส่ยามมื้อเช้า
มื้อนี้
อัน
เออ
มื้อนี้ใส่อันนี้นะ
นี้ใส่มือทอดมันก็สามสุดแหมมันก็สามสุดเออ
บอก
มือแฮ
มีสุดแห้โอ๊ยอันนี้สุดรับแขกยามมื้อเช้านี่
เออ เออ
อันนี้สุดสุดแห่อันนี้สุดทอดนี่สุดไปวัดเนี่ยเออมือไปทอดกฐิน
มีสุดแฮ เออ สุดทอด ใส่สุดนี้เด้อมื้อนี้เด้อ ใส่สุดนี้ได้เด้อ งาม
มันหายากออกไม่หรอกครับ
โอ้ยหิวข้าว
สีมันงามแหม
บ้านได้กินข้าวกินน้ำอยู่
ป๊าดอลังการเด้อ
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
ออกฉากนางเอกตายเบิดจ้าบอกเลย
เพื่อจะไปกินหมูก้วนอยู่ไหม
มันเบิดแล้ว
สวย
พัดเปรี้ยวหวานเนี่ย